สวัสดีครับทุกท่านก็ ลงขายอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคันนี้ bmw อี สามหก สามหนึ่งแปด ไอ นะครับผมเครื่อง เอ็ม สี่สาม K Auto นะใช้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้ ก็รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับผมมีภาษีต้องไปต่อสองปีแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็ใช้งานได้ปกติ อย่างที่ผมรีวิวมานะครับผมก็ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ด นะครับผมล้อ บี เอ็ม กระจกข้าง M แล้วก็ติดฟิล์มใหม่รอบคัน สีสันภายนอกนี่ก็ยังดูดูสวยครับดูดีอยู่เลยเพราะว่า มันเป็นสีเดิมมานะครับผมก็ ก็ถือว่ายังยังดีครับยังใช้ได้อยู่นะครับ ภายในก็ผมว่าดีกว่าภายนอกอีกนะ ปลายท่อแต่งนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เงาแสบตาครับผมแดดแรง ก็ ลืมบอกราคาเลยครับผมคันนี้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถือว่าถูกมากในยุคนี้นะครับ นี่ดูภายในครับผมพวงมาลัยเป็นลายไม้นะครับผมพวงมาลัย บี เอ็ม ลายไม้ เอ่อเบาะคู่หน้าไม่มีขาดนะผมคู่หลังก็ไม่มีขาดคอนโซลก็ไม่มีแตกหักนะครับผมนี่ครับเกียร์ออโต้ รถใช้งานได้อย่างดีนะครับผมสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม จอดจนฝุ่นนะครับฝุ่นจับอย่างเดียว ล้างนี่ก็ สวยนะครับผม เดี๋ยวมันไม่โฟกัสกันครับ ข้างหลังก็สวยเหมือนข้างหน้าครับไม่มีขาดเหมือนกันครับเบาะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับผมความ เนียนของมันประมาณไหนนะครับ <coughs> เนี่ยประตูประตูเปิดเนี่ยไม่มีแบบเสียงดังแบบออส ออสแอดออสแอดไม่มีนะครับผม นี่ครับสภาพห้องเครื่องดูกันเอาเองได้เลยครับผม เนียนเนียน เนียนกริปนะครับผม ก็กระจกไฟฟ้าคันนี้ก็ใช้ได้ทั้งสี่บาน เอ่อ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ที่ฉีดน้ำฝนที่ปัดกระจกใช้งานได้หมดนะครับผม ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับผมเพราะว่า เอ่อพัดลมทำงานได้อย่างดีทั้งสองตัวนะครับผมทั้งฟรีปั๊มแล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับท่านใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผมก็ ไฟทุกอย่างเนี่ยติดหมดนะครับผมราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับทุกท่านขอบคุณมากที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ